ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกประเด็นนะครับเพื่อแป๊บเดียวนี่เคปีไม่กันแล้วพอปีไม่นะครับวันที่12ถึง21มกราคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จัดงานกาชาดกันแล้วนะปีนี้จัดเร็วกันด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมถึงในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของนโยบายรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยเดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบครับในส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผันพืชกันบ้างวันนี้เรามาแกะประเด็นในเรื่องนี้กับท่านนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพี่บ่าว
ครับ
ะ
เกียงน้องยิ่งออมและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
ครับตอนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับวันนี้ข่าวถ้าดังกระทรวงมหาดไทยเดินหน้าอยู่รัฐบาลเดินหน้าก็คือเรื่องของหนี้นอกระบบนะครับความคืบหน้าของสุราษฎร์ธานีล่าสุดเป็นเรื่องบ้างครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ในภาพรวมประเทศก่อนนะครับก็คือเมื่อวันที่8ธันวาคมที่ผ่านมานะครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ตลอดจนรัฐมนตรีช่วยนะครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงการคลังรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้เชิญทางผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็นายอำเภอนะครับแล้วก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะไปรวมกันรับฟังนโยบายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ในการแก้ปัญหาหนี้ระบบซึ่งทาง ท่านอนุทินก็ได้ แจ้งว่าไอ้เรื่องของหนี้ระบบเนี่ยถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วที่ต้อง
ครับ
ค่ะ
ช่วยกันนะครับที่ต้องช่วยกันดูแลทางเจ้าหนี้ ดูแลทางลูกหนี้นะครับก็คือ <coughs> เอาเจ้าหนี้กับลูกหนี้
ครับ
มาคุยกัน
มาค่ะ
นะคุยกันแล้วไกลเกลี่ยว่าเนี่ยหนี้สินกันเนี่ย ทำมันเพื่อให้มันสามารถเจรจากันให้สามารถชำระกันได้โดย
อืม
ดอกเบี้ยให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดตรงนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่ง ข้อมูลณวันที่10ธันวานะครับปรากฏว่ามีผู้มาลงทะเบียนแล้วทั้งสิ้นนะ 84,507 ราย
อืม
นะครับอันนี้ โดยการลงทะเบียนอยู่2ช่องทาง
ค่ะ
ครับ
คือไปที่อำเภอ
เออ
สำนักงานเขต
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับหรือว่าศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ แล้วก็ลงทะเบียนทางออนไลน์นะครับนะ
อืม
มากๆนี่น่าจะเป็นออนไลน์ใช่ไหมครับ
ออนไลน์มาครับออนไลน์นี่
อ่า
70,000 กว่ารายแล้วนะครับ 76,000ส่วนที่มาที่ศูนย์เองเนี่ย
ค่ะ
7,000 กว่ารายเองนะครับซึ่ง
อืม
อืม
จังหวัดนะครับที่ว่ามีผู้ไปลงทะเบียนมากสุดคือกรุงเทพมหานคร
อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
นะ ครับลงมากันนครศรีธรรมราช
โอเคบ้านเรานะนครนะครับภาค
ครับ
ค่ะ
สงขลา
ใต้
นครราชสีมา แล้วก็ขอนแก่น
อืม
อืม
สุราษฎร์ธานีเราเนี่ยอันดับ 10 อันดับ10นะครับ
อันดับ 10
อืม
ก็มี ผู้ที่ไปลงทะเบียนแล้วเนี่ย 1,833 ราย
อืม
อืม
มีเจ้าหนี้เนี่ย 1,353 ราย นะครับแล้วก็มี มูลหนี้เนี่ย83 ล้านกว่าบาท
อืม
น้อยนะสุราษฎร์
สุราษฎร์คนรวยมากต้องใช้
<laughs> อ่ะแต่ว่า
นะครับซึ่ง
ค่ะ
การลงทะเบียนเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่วันที่1ธันวา
ค่ะ
นะครับ2566เราจะไปสิ้นสุดวันที่31มีนา2557นะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่15ธันวาเนี่ย
ค่ะ
ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะเชิญเจ้าหนี้ลูกหนี้มานะครับก็มาคุยกันเจรจากันนะครับสามารถไกล่เกลี่ยกันได้ก็ไกล่เกลี่ยกันไปนะครับสามารถลดต้นลดดอกลดอะไรก็ว่ากันไปเพื่อจะให้
ค่ะ
เกิดความเป็นธรรมมากที่สุดนะครับเราไม่ได้ชำระหนี้ให้นะครับ
ครับ อ่า
ค่ะมาไกลเกลี่ยกันมา
คือ
ครับครับ
ตกลงกัน
เจ้าหนี้อาจจะกลัวว่าเดี๋ยวฉันจะไม่ได้ตั้งคืน
อืม
ไม่ได้ครับแต่เราจะไปเจรจาให้
อืม
ถ้าลูกหนี้มีความสามารถ กู้เงินสถาบันการเงินได้เนี่ยทาง เราเนี่ย ก็จะติดต่อทาง
ก็มาปิดหนี้นี่ให้เมื่อที่บอกว่ามีโครงการของออมสิน
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ต้องมีเอกสารรับรองจากอำเภอ
ใช่ครับ ได้
ว่าคุณเป็นลูกหนี้จริง
อืม
เพื่อจะให้หนี้นอกระบบกลายเป็นหนี้ในระบบ
อืม
นะ
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ลูกเนี่ยมีความสามารถจะชำระหนี้ได้
อืมเพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกกว่าเยอะนะคะท่านรอง
ทั่ว
อืม
เยอะครับตรงนี้เพราะว่า
อ่า
แต่เราจะเชิญมาเพื่อจะไกล่เกลี่ยก่อนนะครับถ้าไกล่เกลี่ยได้ก็สามารถลูกหนี้เจ้าหนี้พอใจก็ว่ากันไป
ค่ะ อ่าจบแบบสวยๆกันไปก็คือมีเวลาจนถึง31มีนาคมปีหน้า
นะครับตรงนี้ ครับครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้กับตันรองกับในสุราษฎร์ธานีมีการจับกุมทางเจ้าหนี้
ครับ
ค่ะ
เมื่อ2-3 วันที่แล้วนะครับทางอำเภอเมืองนะท่านนายอำเภอ
ครับ
ก็ได้มีการจับกุมผู้ ออกเขาเรียกอะไรหนี้นอกระบบ
ค่ะ
นี่เรา
<laughs> ออกเงิน
อืมค่ะ
คือไปกู้เงินแล้วก็เรียกดอกเบี้ยสูงนะครับได้ประมาณ5ราย
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ใช่คนมาเล่านะ
อืม ครับ
เป็นคนจากที่อื่นเป็นคนนครสวรรค์ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
อืม
ครับครับ
ค่ะ
มาปล่อยดอกแล้วก็เรียกเงินเก็บ
อืม
มีได้ทางเงินสดได้ทางบัญชี ในล็อตนะครับตรงนี้ก็ดำเนินคดีไปนะครับตรงนี้
อืม ค่ะ ดอกเบี้ยโหดเกินนะ
ครับ
ดำเนินคดีตามกฎหมายกันไปเรียบร้อยนะคะอ่ะทีนี้จากเรื่องของนี้นอกระบบค่ะคุณผู้ชมมาติดตามอีกหนึ่งเรื่องชั้นเดียวกันค่ะแค่เข้ามาแล้วแล้วค่ะกับปีใหม่2567นี้ค่ะท่านรองแน่นอนและปีใหม่ทีนะรถแน่นค่ะมีคนเดินทางกันมากเลยทีเดียวสุราษฎร์ธานีเราค่ะมีเป้าหมายในการป้องกันแล้วก็ลดอุบัติเหตุทางถนนเนี่ยค่ะวางไว้ผันพรื้มาค่ะท่านรอง
อืม ครับ อืม ครับ
ครับในปีที่แล้วนะ2566เนี่ย
ค่ะ
เราเกิดอุบัติเหตุ79 ครั้งนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็เสีย บาดเจ็บ80คน
อืม
เสียชีวิต11นะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงนะครับ
ค่ะ
ในปีนี้นะครับทางท่านผู้ว่าเจษฎาจิตรัตน์เองก็ตั้งเป้าไว้ว่า เสียชีวิตเป็นศูนย์
อืม
ปีละ11คนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้ต้องเป็นศูนย์
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็คือ
ก็
ตั้งเป้าขั้นต่ำเอาไว้ก็คืออุบัติเหตุเนี่ย75 ครั้ง
75
ค่ะ
นะครับบาดเจ็บก็ไม่เกิน75 คน
อืม
แล้วก็เสียชีวิตไม่เกิน10
อืม
คน
ไม่เกิน10คน
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือต้องช่วยกันดูแลนะครับพี่น้องประชาชนชาวรถใช้ถนนนะครับโดยเฉพาะเสียชีวิตมากที่สุดก็คือรถจักรยานยนต์
อืม
ของแชมป์ตลอดนะครับ
ค่ะ
ปีที่แล้วนี่ปี66ปีไม่ที่ผ่านมานี่
เพราะฉะนั้น ของแชมป์ตลอดเลยครับรถจักรยานยนต์นะครับไม่สวมหมวกนิรภัยเสียชีวิต
อืม
100% เลย นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ฝากผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยนะครับออกจากบ้านหรือก็ ต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับสาเหตุก็คือการขับรถเร็ว
ค่ะ
นะครับนะขับรถเร็วเนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิต นะครับ ใน ในส่วนของจังหวัดเองนะครับก็จะมีมาตรการต่างๆนะครับมีการจัดตั้งศูนย์ดูแลเหมือนเดิมนะจัดตั้งศูนย์ป้องกัน
ครับ
เอาลดอุบัติเหตุเนี่ยเหมือนเดิมนะครับในส่วนของการจัดตั้งจุดตรวจอะไรเนี่ย
ค่ะ
อืม
วันที่13นี้นะครับทางกระทรวงมหาดไทย นะครับจะมีการมอบนโยบายนะครับซึ่ง เป้าหมายในการที่จะตั้งจุดตรวจจุดสกัดต่างๆเนี่ยจะดูแลความปลอดภัยให้ดีที่สุดให้กับ
อืมต่อเช้านี้แล้วใช่ไหมคะ
ครับวันที่13
สิบ
13
ครับต่อเช้าใช่ครับ
สาม อ่าใช่
อ่าเช้านะครับ
นะครับจะมอบนโยบายว่า
<laughs> อืม ค่ะ
ในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีด่านตรวจตะกี้ด่านตั้งจุดผันพือนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามาตรการทางกฎหมายอย่างเข้มข้นเหมือนเดิมก็คือ
อืม
อืม
มีการตั้งกล้องจับตรวจจับความเร็ว
ค่ะ
นะครับมีการ
ครับ
ตรวจ การไม่สวมหมวกนิรภัยการไม่คาดเข็มขัดนิรภัยเหมือนเดิมอันนี้จะ
อืม
เพิ่มความเข้มขึ้นนะครับเพื่อลดอุบัติเหตุให้น้อยลงนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวดอยเจนนนะครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ใช้ความระมัดระวังให้มากที่สุดนะครับตรงนี้
ค่ะ อืม อืมค่ะทางจังหวัดดูแลเต็มที่อยู่แล้วนะแต่ว่าพี่น้องอย่างเรานี่ประชาชนก็ต้องดูแลตัวเองในเบื้องต้นกัน
ครับรบ อืม อืม ครับ
ครับส่วนการซักซ้อมแนวทางปฏิบัติอีกอย่างก็คือ
นะคะ ค่ะ
ด่านชุมชนด่านหมู่บ้านต่างๆเนี่ย
อืม
สำคัญนะอันนี้
ครับอันนี้จะมี ครบนะครับตั้งให้ครบทุกหมู่บ้านชุมชนเลย
ค่ะ
ดูแลพี่น้องประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านกรณีจัดงานทั้งสั้นเลยก็
อืม
ให้อยู่ในบ้านนะอย่าออกมานะ
อ๋อ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมเรื่องอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ โรงพยาบาลเรื่องของรถต่างๆเนี่ย รถมูลนิธิหรือว่ารถของป้องกันภัยเนี่ยจะมีการประชุมซักซ้อมเตรียมความพร้อม นะครับให้กับ ทุกหน่วยเนี่ยมีความพร้อมจะออกไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกรณีเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับ
นอกจากอุบัติเหตุแล้วแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญครับท่านครับอุบัติเหตุทางถนนเลยนะทางน้ำทางเรือในบ้านเรามีเล่ไม่ได้มีความพร้อมกัน
เราจะประชุมเตรียมความพร้อมกันร่วมกันเลยนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุเนี่ยทางบกทางทะเลด้วย
อืม
อืม
มีการเตรียมความพร้อมหมดนะครับ
ในเคลื่อนนี่คนน่าจะเยอะนะครับ <laughs> ใน
ครับ
อืม
เคลื่อนเราไปเกาะมุ้ยอะไรต่าง
ในเครื่องเราก็จะเน้นย้ำในเรื่องการ
ใช้เสื้อชูชีพ
ใช้ชูชีพกรณีลงเรือนะครับ
ๆเรือก็เพียงพอไหมครับเรือเดินโดยสารไปสมุยได้ในช่วงปีใหม่
ค่ะ
ก็น่าคาดว่าบริษัทน่าจะเสริมตลอดนะครับจะเสริมตลอด
อืมสบายใจกันได้นะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวสุราษฎร์นะครับ
ครับ
ค่ะแล้วก็อะไรแต่เดียวเรื่องที่เราเกริ่นกันไปว่านอกจากปีใหม่แค่อีทึ่งนี้แล้วกาชาดปีนี้มาเร็วสักฮิตกันแต่ว่าก่อนจะไปถึงการจัดงานกาชาดค่ะวันที่21ธันวาคมนี้ค่ะจะมีกิจกรรมวันรวมน้ำใจงานข้องดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดประจำปี67ค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
ครับ
กิจกรรม21ธันวาคมนี้มีอะไรบ้างคะ
คือทางเรากาชาดจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
ครับ
จัดวันรวมน้ำใจเพื่อที่จะ
อืม
รับมอบสิ่งของเงินนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้ารถจักรยานยนต์รถยนต์รถยนต์ไม่ต้อง
ค่ะ
<laughs> รถจักรยานยนต์รถจักรยาน
อ่าครับ
ค่ะ
นะครับต่างๆเนี่ยที่ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาจะบริจาคให้ทางกาชาดนะครับซึ่งบริจาคได้ที่
อืม
สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับจัด
อืม
ค่ะ
บริเวณจวนผู้ว่านะครับวันที่ 21โดยจะนำสิ่งของเหล่านี้ไปออกรางวัล
ครับ
ในนาวาลานนาวากาชาดนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับนะออกรางวัลในนาวากาชาดแล้วก็นำเงินเนี้ยไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องการสร้างบ้านในเรื่องการดูแลผู้ป่วยเรื่องทุนการศึกษา
อืม ครับ
ต่างๆเนี่ยที่ทางเรากาชาดมีหน้าที่ต้องไปให้การดูแลเพราะนั้นจะต้องมีรายได้
อืม
ค่ะ
นะครับก็เลยมีการจัดงานบรรลุน้ำใจเพื่อนำสิ่งของต่างมาออก
อืม
อืม
ครับ
ลานนาวากาชาดตรงนี้นะครับ
ค่ะ ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
ซึ่ง
ครับ
21 ธันวาคมนี้
ครับ 21ทั้งวันนะครับ
จัดพันธุ์บ้างกับรวมน้ำใจนี้ก็คือเราเปิดให้พี่น้อง
อืม
ครับ
มากัน
ได้หมดเลยใครจะเอาสิ่งของอะไรมาบริจาคได้เลย
อืม สิ่งของก็ได้ตังก็ได้
ได้ต่างยิ่งดีครับ
เออตังอย่างดี
จัดที่ทำงานกับโลกกาชาดเลยนะครับ
ครับผม
อยู่ที่
ชวนผู้ว่าเลยครับ
ในจวนผู้ว่าเลยนะครับพี่น้องก็มากันได้บริษัทอ้างร้านต่างๆมานะครับ
ได้ครับนี่เป็น
<laughs> ค่ะ
นะครับ
ส่วนการจัดงานจริงๆครับกำหนดวันพันธุ์ครับ
จัดงาน ของดีเมืองสุราษฎร์และกาชาดจังหวัดปี2006นี้จัดตั้งแต่วันที่12ถึง21มกราคม
ค่ะ
นะครับที่เดิมนะครับริมแม่น้ำตาปีตั้งแต่แยกป่าวานจนถึงศาลหลักเมืองนะครับซึ่งในงานก็จะมี3โซน
ค่ะ
ครับ
นะครับโซนแรกคือเวทีกลาง
อืม
เวทีกลางนี่อยู่ตรงท่าป่าวานนะครับซึ่ง เวทีกลางจะมีการแสดงต่างๆนะครับของนักเรียนนักศึกษาบางของแม่บ้านบางนะครับแล้วของวงดนตรีต่างๆนะที่สำคัญปีนี้ครับท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับท่านดาเรศจิตรัตน์นะครับจัดให้มีการแข่งขันประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
อื
อืม
ของ
ม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนายก อบต.นายกเทศมนตรีสมาชิกต่างๆนะครับ ในแต่ละอำเภอเป็นตัวแทน
ค่ะ
ก็เชิญชวนพี่น้องมาเชียร์นะ
อืมอืม
พวงมาลัยหรือดอกไม้ก็แล้วแต่นะครับตรงนี้นะครับก็จะมีรางวัลให้นะครับแล้วก็จะมีการเดินประกวดไม่ใช่เดินประกวดเดินแสดงผ้าไทย
ค่ะ
ผ้าไทย
อืมเป็นเดินแบบนะ
เดินแบบผ้าไทย
จะเดินแบบผ้าไทยโดย
ครับ
ผู้ อะไรเขาเรียกกิตติมศักดิ์
กิติมาศักดิ์
อ่า นางแบบในแบบกิตติมศักดิ์เออ
ที่เขาเชิญมานะ
กะ
ค่ะ
ผมกำหนดใครมั่งเดียวนะ
ต้องไปแลกกันวันงานแล้วนะ
ครับแต่คืนสุดท้าย21นี่ก็จะมีการมุนมงหล่อ
กะ
ออกรางวัลสลากกาชาดนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่2ก็เป็นลานนวากาชาดอันนี้สำคัญ
ค่ะ
ครับ
นะครับต้องไปนะครับอย่าลืม
อ่าแน่นอนค่ะ
นะ 20 บาทเหมือนเดิม
ครับ
นะครับแล้วก็ ท่านผู้ว่าเองนะครับท่านเจดาจิรัตน์ก็ตั้งใจว่าในแต่ละคืนนี้
ครับ
อย่างน้อยสุดรถจักรยานยนต์4 คัน
<laughs> โอ้รถเครื่องสี่คันนะคะ
อย่างน้อย
อย่างน้อยนะ
ต้องให้ออกนะถ้าไม่ออกกระทบกันไปนะ
ครับผมจะตั้งใจแบบนั้นนะครับนะว่าจะคือให้พี่น้องที่มาเที่ยวงานได้มีความสุขนะครับรับของ
ครับ
อืม
รางวัลไปมากมายนะ
ค่ะ
ถ้าทำบุญแล้วก็ต้องได้รับสิ่งตอบแทนด้วย
ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนที่3ก็เหมือนเดิมมันก็จะเป็นของนิทรรศการและการหลานค่ายของตรงนี้นะครับ
ครับ
มาถึงสลากกาชาดตอนนี้
ตอนนี้กำลังไข้อยู่ใช่ไหม
อ่า
ใบละลอยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับใบละลอยขายอยู่ที่อำเภอ นะครับถ้าจังหวัดกับไปห้องสำนักงานจังหวัด
อืม
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้มีการไปขายที่ห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับไปดูนะครับ
ค่ะ
เซ็นทรัล
ครับ
แมคโครโลตัสต่างๆจะมีเล้ากาชาดไปหนังขายอยู่สามารถซื้อได้นะครับใบละลอย
อ๋อ ใบละร้อยคือ
ผมจำได้ปีที่แล้วเนี่ยทองคำ50 บาทไปซื้อจากห้างสรรพสินค้านี่แหละเป็นน้องท่าจาก
อ๋อ
อืม
กองบินเจ็ตใช่ไหมครับ
ครับ
ห้างไหนคะต้องไปห้างนั้นกัน
ปี
แมคโคร
นี้นะครับ รางวัลที่1เป็นทองคำนัก30 บาท
<laughs> ค่ะ
30 บาทก็ล้านว่านะ
หลานว่ากับตอนนี้ทองขึ้นแล้ว
อืม
ถึงรางวัลที่2ก็เป็นรถเก๋งโตโยต้ายาริ
นะครับ
อ่
สนะครับ
โอ้มีรถด้วยนะครับ
า ค่ะ
รถเก๋งด้วยแล้วก็มี รถจักรยานยนต์5 คันนะครับมีสร้อยคอทองคำโทรทัศน์เครื่องซักผ้าไมโครเวฟต่างๆนี่เป็นรางวัลย่อยๆไป100
ค่ะ อืม
กว่ารางวัลนะครับทั้งหมดที่ทางเรากระชาดจัดจะ ให้กับพี่น้องประชาชนที่ทำบุญนะครับทำบุญ
ครับ
อืม
ท่านอยากทำบุญก็ สลากกาชาดหรือนาวากาชาดนะ100
ค่ะ
กับ 20นะครับ
ค่ะ
นะว่า
ลำ
ถ้าอยากได้รางวัลใหญ่ต้องสลากเละ
100ครับ100 บาท100 บาท
ค่ะ
สลากนี้จับกันวันที่21 มกรานะครับ
มุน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 
มุน
มุ่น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 กันนะครับนะมุ่ง
ครับมุนไม่จับ
ค่ะแต่ว่าค่ายแล้วนะตั้งแต่วันนี้เลยจน
มุ่งมารอ
นะครับ
ว่าอีแมทเพราะฉะนั้นถ้าคลาดอีแมทแค่ไปซื้อกันก่อนใบละ100ถึงก็มา
ครับ
ไม่ละ100
ลุ้นรางวัลใหญ่ทอง30
ครับ
บาทโดเนี่ยค่ะแต่ว่าสลากกาชาด20
30 บาทครับ
บาทนั้นตักได้ทุกคืนแล้วนะ
ทุกคืนครับตลอดทุกคืน
ครับรายได้เอาไปไหนกับท่านรองครับ
ครับบอกเลยว่าเรากาชาดมีหน้าที่ไปดูแล
ค่ะ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับดูแลพี่น้องประชาชนสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้นะครับถังสร้างถังซ่อมด้วย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มีทุนการศึกษามอบให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ยากไร้นะครับเรียนดีนะครับแล้วก็ยัง ดูแลผู้ป่วยติดเตียงต่างๆด้วยเกิด
ค่ะ
สารภัยต่างๆก็เอาของไปสิ่งของไปเครื่องอุปโภคบริโภคไป
เจอเรื่อย
อืม
ช่วยเหลือตรงนี้ครับ
ครับผม
ค่ะ
สุดท้ายนะครับแย่ท่านรองเชิญชวนนะครับในทางในเรื่องของปีใหม่ก็ดีนะกับขี่กันให้ปลอดภัยนะครับท่านรองครับแล้วก็เรื่องของงานกาชาดครับเชิญครับ
ค่ะ
ครับในเรื่องของปีใหม่นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ขับขี่รถจักรยานยนต์ก็สวมหมวกนิรภัยนะครับครับรถยนต์ก็ คาดเข็มขัดนิรภัยแล้วก็ใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดนะครับในส่วนของ งานกาชาดอย่าลืมนะครับ12 ถึง 21 มกราคมนะครับไปอุดหนุนกาชาดนะครับคุณช่วยกาชาดกาชาดช่วยคุณ
อืม
นะครับ
ค่ะ
วันนี้แหลงข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นช่วงเล็กนะครับต้องขอบคุณท่านนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาให้เกียรติในช่วงแกะประเด็นกับคุณมากันท่านรองครับ
ขอบพระคุณท่านรองค่ะ
ครับ